มันสิปุ่มใหญ่ มันสิบ่แน่น ฉีดน้ำให้ชุ่มนะคะ วางกระดาษ บางร้านก็จะใส่แผ่นเดียว บางร้านก็ใส่สองแผ่นนะคะ มีใครดัดผมเป็นไหม สารภาพมา มีไหมคะ
เคยดัด
เคยไหมคะ
เคย
เคยเป็นช่างหรือว่าเคย
เคยช่วยค่ะ
ช่วยถ้าเคยช่วยจะเร็วนะคะ ทีนี้จับผมให้ตึงๆนะคะ ฉีดน้ำโอ้ย วางแกนนะคะ นักเรียนจะม้วนเข้าหรือม้วนออก แล้วแต่นะ เอาตามความถนัดนะ
น่าจะเหมือนกัน
ม้วนเข้าเหรอ ม้วนเข้าก็
สลับได้ไหมคะหรือไม่ได้ สอนได้
สลับมันก็จะบ่เป็นทรงม้วนเข้านะคะ
ม้วนเข้าหรือม้วนออก
ม้วนเข้า จับตึงๆเด้อ
มันขาดง่ายไหมครับสลับ
ไม่ง่าย
ม้วนเฉียงม้วนตรง
เอียงค่ะ เอียงตามทรงผม
เอียงตามแกน
คออ่อนนะเราเนี่ย แกน จะเอาแกนตั้งไหม แกนตั้งหรือเอียงหรืออะไรแล้วแต่เรานะคะ แล้วแต่ทรงผม
แบ่งตามทรงผม
ใช่ ถ้าใครเป็นแล้วก็ปฏิบัติเลยนะคะ อันนี้มันจะไม่ค่อยหยองเพราะว่ามันเป็นไหมส่วนมาก
ไม่เหมือนผมคนเนาะ
แต่ถ้าแมน จริงๆตอนคุณสอบว่าหวีก็บ่ให้ว่างเอียงก็บ่ให้ว่าง โอ้ย ชีวิต ยิ่งตอนสอบมาตรฐาน เดี๋ยวจะมีข่าวนะคะว่าจะเปิดสอบมาตรฐานวิชาชีพ มันจะมีของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน แล้วก็จะมีของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเนาะเก็บไปนะคะ ครูว่าเฮ็ดข้อแข็งๆมีหีเอียงมานำครูอยู่อะ
ไม่แน่ใจว่า
ครูดึงแน่ไปปฏิบัติ